สบายดีทุกคนหลายท่านก็คงจะรู้แล้วนะว่าแขวงหลวงพ้ะบางนี่เป็นแขวงที่มีสื่อเสียงของสะปะปลาวโดยพาะแล้วก็คือนครหลวงพ้ะบางเองเป็นเมืองของการท่องเที่ยวเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะบว่าจะเป็นทางภายในและต่างประเทศนั่นเองนอกจากเที่ยวสมอาซิงก่อสร้างวัดวา,ารามเฮือนสารที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นมรดกโลกกันแล้วเนาะ และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติบาวาจะเป็นน้ำตกตัดกล่งสีน้ำตกตาดแซ่ตาดมุงคุณและอีกหลายๆสถานที่เป็นทางธรมรมชาติก็ถือวา่าโดดเด่นกันเลยเนาะสำหรับแขวงหลวงพ่อบางเมืองซึ่งในวิดีโอที่ผ่านมาได้นำพาทุกท่านไปเที่ยวชมความสวยงามของน้ำตกตาดแซ่กันแล้วบัดนี้จะพาทุกท่านมาหูจักกับเส้นทางที่จะไปหาตาดแซ่กันนั่นระยะทางแมนออกจากตัวเมืองของนครหลวงพ่อบาง หาทาเหือนั่นมีระยะ15กิโลเมตรเนาะใส่ระยะทางกับประมาณเท้าป่ายนาทีที่ทุกคนเห็นฟังทางกั้มขวามือนั่นก็จะแมนเป็นเดินกีฬาอของแขวงหลวงพระบางนั่นเองเนาะเส้นทางที่เข้าจะไปนี่แมนเป็นเส้นทางเลขที่3 3เหนือเด้อ ออกจากตัวเมืองไปเนาะแล้วกับแมนไปเส้นทางเดียวกันกับเส้นทางที่เขาจะไปสถานีรถไฟหลวงพระบางนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีแยกอีกตั้งหากเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางที่จะออกไปและกับมีเส้นทางเส้นนี้เนาะที่หลายๆคนจะนําไส้กันและฝากทางการดันนี้ก็จะแมนเป็นบริเวณของ ในเขตนอกเนาะแถวนี้ฮนเนาะทุกคนจะเบ่ถึงคันว่าจะแมนในส่วนบทแล้วเนาะแต่ว่าเป็นเขตซานเมืองของนครหลวงพระบางนั่นเองและในบรรยากาศตอนเศร้านะที่พวกข้าพเจ้ามานี่ก็จะเห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งในของตัวเมืองของนครหลวงพระบางเนาะ สำหรับตาดแส่นี่ทุกท่านเป็นน้ำตกตาดเนาะที่เป็นหินปูนขนาดกลางเนาะสั้นของน้ำตกนี่อาจจะมีสูงสั้นโบเท่ากันเนาะก็หมายความว่ามันจะเป็นลักษณะเป็นขันใดขั้ันใดเนาะแต่ว่าเป็นน้ำตกตาดที่ว่ากว้างขวางหลายแล้วก็น้ำใสหลายทุกท่าน คือหากว่าทานไหยังบม่ทันได้รับชมคลิปวิดีโอเนาะเกี่ยวกับน้ำตกตาดแซนั้นสามารถไปเบิ่งคืนได้เนาะ,ะข้าพเจ้าได้เอาลงให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วและนี่ก,ก็จะเป็นน้ำตกตาดเนาะที่ข้าพเจ้าอยากจะแนะนําให้ทุกท่านหากว่าได้เดินทางมาเที่ยวหลวงพระบางเนาะนอกจากเที่ยวน้ำตกตาดกวุ่งซีแลวเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศของตาดแซนี่น้ำกันเนาะเพราะว่าเป็นยังเนาะ แม่นสามารถเป็นน้ำตกตาดที่ให้เฮาพักพรอให้เฮาเที่ยวได้ในเิงธรมรมาติและกะสามารถอุดหนุนสินค้าเนาะอุดหนุนประชาชนในพื้นที่ได้เนาะก่อนที่เฮาจะข้ามไปหาน้ำตกตาดแส่นั่นแม่นเฮาจะผ่านจุดนี้เนาะก็คือเส้นทางเลขที่13เหนือนี่แล้วเข้าไปในเขตของอบ้านเฮือนแอนเนาะก็หลังจากนั้น จะแมนข้ามเหืออีกเถื่อนหนึ่งเนาะการข้ามเหือนี่ทุกคนแมนจะเป็นเหือ้ของประชาชนในพื้นที่ที่เพิินมาให้บริการสําหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางข้ามไปตาดแส่นั่นเนาะและกาเปลี่ยนการสร้างรายได้ให้กับสุมทนเพราะว่าภายในขอบเขตบริเวณนั่นเนาะในละเมอจะมีนักท่องเที่ยวมาและจะมีประชาชนนั่นน้ำเอาสินค้าภายในพื้นทีรวมถึงสินค้าต่างๆเนาะที่เพิินหาได้ปลูกได้ไหน พื้นที่นั่นมาขายให้เฮานั่นเองเนาะทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะตามเส้นทางที่ไปนี่ถ้าว่าท่านใดเนาะย่านมาบุรึกเนาะสามารถค้นหาใน g o o g l e Map ได้เด้อจะเขียนว่าตาดแซ่นนี่สันส้นๆเลยทุกคนจะปักมุดให้เลยเพราะว่าเขาเขียนเข้าไปแล้วจะมีอ่าเป็นโลเคชั่นเนาะที่ปักมุดไว้ให้เป็นน้ำตกตาดที่ข้าพเจ้าให้อันดับสองเนาะของไหนนครเขาหลงพระบางระยะทางกับแมนโบไก่เนาะสิบห้ากิโลเมตรถือว่าสั้นกวัวเนาะ สำหรับเฮาไปตัดกวางาซีนั่นมีระยะทางสาวเจ็ดกิโลเนาะอันนี้มีแต่15กิโลเมตรนั่นเองนี่ฮากับ่านเขตชุมชนมาหลายจุดสำหรับเขตบ้านชุมชนเนาะ,ะในตัวอันไหนของนครหลวงพระบางนี่ในเขตนอกเนาะก็จะเป็นภาพบรรยากาศประมาณนี้คือดังที่ทุกคนหู้งกันแล้วเนาะถ้าว่าเฮาได้ขึ้นไปจุดสูงสุดของนครหลอง,ลงพระบางก็จะแมนเป็น ผู้สี่นั่นเองเนาะจะเป็นจุดชมวิว360อ,องศาของตัวเมืองนครหลวงพระบางเฮใไฮเฮาสามารถแหนมเห็นวิวทิวทัทั์ของตัวเมืองหลวงพระบางได้ชัดเจนเลยเนี่เขาก็จะผ่านมาจุดนี้ก็จะแมนเป็นโรงงานผลิตน้ําดื่มเนาะมินิโลนั่นเองเนาะเป็นโรงงานผลิตน้ําดื่มทีวายใหญ่เนาะอยู่ในหนคะรขอหลวงพระบางถ้าว่าทานมาฮอดจุดนี้แล้วเนาะแมนทานมาถึกทางแลวเนาะแมนบ่ได้หลงทางแล้วเนาะนี่ก็เป็นเส้นทางที่เขาจะออกไป เส้นทางที่ว่าไปหาสถานีรถไฟนั่นแหละทุกท่านนี่ก็จะมาผ่านบ้านลักซิปนี่เนาะเขตบ้านนี้อันนี้ก็จะเมนเป็นภาพบรรยากาศนอนในหัวงอนนสรสางของประเาชนไหนเขตนอกเนาะเพราะว่าหลายๆท่านนาะที่เดินทางมาที่ยอาหลวงพระบางนี่ก็จะชนใหญ่เนาะที่ข้าพรเจ้าวานนะั่นแหละก็จะหู้จัก ตั้งแต่ตัดกล่องซีแล้วก็ตัดมุงคุ้นเนาะเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้กันเด็กมันเป็นเส้นทางเดียวกันแต่ว่าตัดแส่นี่จะแมนแกอีกเส้นทางต่างหากเ้อทุกท่านเส้นอาทางที่เขาจะไปตัดกล่องซีแมนทางกำไส้เนาะแต่ว่าเส้นทางที่เออขอโทษเนาะเส้นทางที่จะไปตัดกล่องซีแมนกำขวานะ ตัดแสเมันกำไส้เนาะถ้าเขาเริ่มจากจุดไหนตัวเมืองในทุกท่านมันจะเปลี่ยนแบบนี้เนาะอยู่คนละฝ้ากันเลยบ่ได้อยู่เสน็นทางเดียวกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะข้าพเจ้าก็คิดว่าตัดแสกับตดัดขวงซีนั้นอยู่เสน็นทางเดียวกันเนะาะแท้จริงแล้วอยู่คนละเส้นทางเลยเนาะมันโบกเกย่วกันเลยนี่ก็คือจะเป็นแบบนี้คือทางท,าทีได้หู้นะว่านคะข้หลวงพระบางเนาะเป็นเมืองทีมีมนเ่ห์ในเรื่องของวิถีชีวิตแล้ว ทวารทานได้ขึ้นไปจุดสูงสุดเนาะคือข้าวเจ้าวาังกี้นี่เข,า,ขาจะเห็นวิวของตัวเมืองของหลวงพระบางนั้นเนอะจะเป็นลักษณะคือเป็นทยนธงเพียงอยู่คื่องกลางแล้วอ้อมหอบไปด้วยสายภูเขาอันนั้นก็คือจะเปต์นนสเสน่ห์ของหลวงพระบางและที่สําคัญก็คือเป็นเมืองที่มีอารยธรรมวัฒนธรรมและความสวยงามอันยังคงรักษาดั้งเดิมเนอะเอาไว้ได้และที่สําคัญก็เป็นเมืองที่มีวัฒอาราม สิ่งกอ่อสร้างที่สวยงามไล้แค่ทุกคนเวลาเอามาลิดมาที่ยาวอย่างสิที่ว่าอยู่ในตัวเมืองเหมือนบอกในตัวเมืองเขาจะเห็นบรรยากาศที่คือขึ้นมีสิ่งกอ่อสร้างอ่ามีความสวยงามเนาะอ่าสิ่งต่างๆนั่นแหละทุกคนอยู่ในแต่ว่าออกมานอกเขา,าจะเห็นเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะสำหรับอยู่ในนาคหลวงพะบางอันนี้ก็ยั่งขึ้นกับนาคหลวงพระบางอยู่ด้วยทุกท่านนี่ก็คือบรรยากาศเนาะของสุมสน ประชาชนอยู่ในเขตนีเนาะพิ่นกับดำรงชีวิตกันแบบสบายเรียบง่ายเนาะปัจจุบันนี้ถึงขั้นว่าบ้านเฮ้าเนาะหลายๆทางก็จะฮู้กันีว่าเศรษฐกิจเว่าถึงหลักๆเลยกัจะแมนว่าถึงเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนาะของบ้านเฮ้าสินค้ามันก็แพงเนาะแต่ว่าประชาชนที่เพิ่นอยู่ในเขตนอกเนาะอยู่ในพื้นที่ที่เพิ่นสามารถปลูกฝังเลี้ยงสัตว์สามารถนําไส้สิ่งที่อยู่ในอ้อมตัวเฮ้านี่เนาะ สามารถเอามาผลิตให้เราได้อย่างสิ่เนาะมันก็นยังอยู่รอดได้อยู่เนาะแต่ว่ามันก็แพงสินค้านันเองนี่ทุกคนขับรถมาซื้อเน,อะนาะจุดหฮอดจุดนี้นี่ให้เขาเลี้ยวทางกั้ามขวามือเดอ้อนี่เลี้ยวาทางกล้ามขวามือเลยจากกล้ามขวามือนี่มาหน่อยหนึ่งเนาะทุกท่านแล้วก็จะเห็นทางเข้าเนาะมีป้ายก็แมนฟากทางกั้ามไส้มือทุกทา่านใา้เขา้าแมนอยู่ฟากทางกั้ามไส้มือเดอ้อ กก่จุดมานี่หน่อยหนึ่งเนาะนี่ทุกคนแตกอนนี่เขาค,คิดว่าเพื่อนจะขายเนาะเกีียวกับเครื่องของตา่างๆแต่ว่าตอนนาจะเป็นตอนช่วงตอนเศร้านะที่ขาพระเจ้ามาแล้วกันยังโบเห็นเห็นเพื่อนมาขายเนาะนี่ทุกคนทางกำไส้มือนี่อันนี้พอขาพระเจ้าขี่รถกก่หน่อยหนึ่งเนะาะไก่ป้ายป้ายเพื่อนก่จากเกาใน่หน่อยหนึ่งแล้ววนะแต่ว่าตอนนาไปเนาะอยากให้เพื่อนเห็นป้ายให้มันชัดเจนกว่าน,นี้ให้เฮาแนมนได้เห็นกว่าน,นะเพราะว่าเฮาเขี่มาแล้วก็กคือว่าโบเห็นป้ายเนาะ ขีเข้าหอมนี่ไปนี่กะแป๊บหนึ่งเนาะเพื่อนกะจะกะจะเห็นเส้นทางแหละแต่ว่าเส้นทางเข้าไปนี่กะจะเป็นเส้นทางแบบนี้เลยเส้นทางขัขงเนาะเปลี่ยนเส้นทางที่มีหินแหะเด็เกน้อยเนาะแล้วเขากะจะแน้เห็นเป็นตัดเปลี่ยนทางรถไฟตัดผ่านนั่นเนองเนาะเส้นทางรถไฟสําหรับอ่าอยู่ในขอบเขตของหลวงพระบางนี่ก็จะเป็นบ่ได้อยู่ไหนในทุกทานแล้วก็อยู่ ไก่เติบเนาะก่อนที่จะเข้าในตัวเมืองใช้เวลาถือว่าเกือบเวลาาวนาะทีได้เนาะออกจากสถานีรถไฟไปหาตัวเมืองออกจากออกจากตัวเมืองมาหาสถานีรถไฟนี่ก็ถือว่าไก่ไก่ในระดับหนึ่งได้ทุกทานขั้นว่าสี่ว่าโบกไก่กับโได้เนาะก็ถือได้ว,ว่าพอสมควรต่างจากอยู่ที่น้องหลงไอ่จันเนาะนครหลอหลงไม่จันฮัลละแมน United, อยู่ในเขตยังยังถือว่า um un, อยู่ในเขตจุมชนอยู่เนาะสำหรับนนครอหลงไม่จัดเพราะว่าอยู่ในเขตของเมืองไซทานี ที่ว่าที่ว่าเป็นเขตเทศบาลเนาะของเมืองสยาานีเนี่ยกว่าได้เนาะเพราะว่าอยู่ในอ่าเขตของบ้านดอนนูนเนาะเขตของดอนนูนขึ้นกับบ้านอ่าบ้านสาเนาะสำหรับสถานีรถไฟเนาะขอหลวงหันแล้วก็มันติดกันกับเส้นทางเลขที่อ่าเส้นทาง450ปีแล้วก็มันเส้นใกล้กับสนามกีฬาหลัก16สนามกีฬาแห่งชาตินั่นเองเนาะสำหรับอยู่ที่นักขอหลวงจัดเนาะอันนั้นเป็นสถานีรถไฟนี่อันนี้เส้นทางเส้นนี้ก็จะยากหน่อยหนึ่งเนาะ ก็จะปิดประมาณนี้แหละบางจุดก็ง่ายบางจุดก็มีมีบวกแบบนี้สําหรับสินทางที่เขาจะเข้ามาตัดแท่ตอนที่ข่าพระเจ้าอ่ะสองคนนีนะ่มากับมูฟูหนึ่งมานี่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหนึ่งอ่ะขบวนเนาะหลังจากที่พ่อข่าเจ้ากลับออกไปก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตต่มอีกอันนี้ก็คือเขาขี่เข้ามาก็จะเห็นเป็นบ้านของปรนะชาชนเนาะบ้านแถวนี้นี่ก็จะเป็นชุมชนคนข,นขางวาใจใหญ่พอสมควรน,นี่แหละทุกคนที่ข่าพระเจ้าว,ว่า ถ้าว่าเขาได้มาแล้วเราก็จะดเห็นห,หลายๆอย่างเนาะถ้าเขาบออออกมากับโบได้เห็นห,หลายๆอีกมุมมองถ้าเขาไปแต่สถานที่เก่าเขาเะเช่นแบบเก่าอันนี้มาลองมาแบบใหม่เขาเกกเียนแบบใหม่แบบนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นเดือนโรงเฮียนเพื่อนเนาะนี่ก็จะเป็่นบ้านภาษาชนต่างๆสังเกตเห็นเนาะว่าข้าออกมาเขตนอกแล้วเหือน,นสร้างของภาษาชนนี่ค่อนส่วนหลายแล้วจะเป็นลักษณะที่แบบว่าค่าขึน้นกันได้ สำหรับอยู่ทางภาคเหนือเขานี่ลักษณะเฮือนของประชาชนโดยเฉพาะเป็นแขวงหลงพอบางนี่ทุกทา่านเมืองนี่เนาะบึงลักษณะของเฮือนซานของประชาชนอยู่ในนอกนี่ค่อนข้างอ,าอยู่ในเขตเขตนอกเนาะของตัวเมืองทุกท่านมันจะต่างข้าพระเจ้าคุณชึกว่าต่างหลายเนาะต่างจากเดิมหลายสําหรับที่เป็นแบบนี้ฮะนะถ้าว่าเข้าเข้าในตัวเมืองเนาะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจังสินี่อันนี้พวกเขาบบมันใจเนาะ รู้สึกว่าลงในหน่อยนึงก็เลยอ่ะเอื้นถามลุงเพื่อนลุงบอกว่าแม่นแล้วเจ้าขี้ลงไปเลยเพื่อนว่าจนสุดก็จะเห็นเป็นทางทางงานเนาะอันนี้จะเป็นเป็นวัดของเพื่อนวัดอยู่ในุ่วนนี้บ้านอ่าบ้านเพื่อนแอนเนาะนี่ถือว่าวัดกับงามเติบเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่าเอาลงไปทางด้านลุมเลยนี่ไปหอดทาแล้วก็จะมีเป็ดประสาทโซนเนาะที่เพิ่นขายเครื่องอยู่ เพิ่นขายประเภทปิ้งมันปิ้งมะกรุย้ยแล้วกับปิ้งสาลีแล้วก็มีสินค้าอยู่ในส่วนของเพิ่นเลยนะเนาะาเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยวนอกเหนือนั้นก็จะมีเป็นปิ้งป่าสดเลยเขาสามารถกินเข้าเลยอยู่นี่ก็ได้เนาะป่านี่เพิ่นเอาป่ามาตั้งแต่ประชาชนที่เพิ่นวานแหย่างขายเนาะนี่ทุกคนแมนเพิ่นจะจัดคิวให้สําหรับผู้ที่บริการให้เฮาข้ามไปฝากกำนันเนาะ ราคาก็จะแมนปีหนึ่งชิปพันนี่แหละเนาะค่าข้าพเจ้าบ่จื้ออ่าชิปชิปห้าเนาะไปกลับเนาะชิปห้าพันไปกลับสำหรับอ่าบริการคีย์ือนนี่เฮาส์คีย์ล้ำไหนก็ได้เนาะตอนไปตอนกลับเฮ้าส์คีย์ล้ำไหนกับก็ได้เนาะใส่ระยะเวลาในการคีย์นี่ประมาณสิบนาทีกาจะแมนฮอดอ่าท่าขึ้นแล้วเนาะสายน้ำนี่แหละแมนเป็นสายน้ำขานเลยทุกท่านนี่อ่าเป็นสายน้ำขาน ตอนที่เขามานี่เขาก็จะเห็นวิถีชีวิตของประชาชนเนางบางพลจะมาวานแห่ไหลมองไหลป่าต่างๆาอยู่ในนนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ให้เห็นแบบกินอ่ายวิถีชีวิตของประชาชนไปใน,นอีกลักษณะอีกแบบหนึ่งที่เขาบุคคลใจเห็นกันเนาะขา้าพเจ้าว่าถ้าว่าท่านไดเน,นอะหมักในการท่องเที่ยวแบบเชิงแบบนี้ฮะนะขา้าพเจ้าว่าเหมาะได้ อยากให้ทุกท่านได้มาลองลองเบิงอยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสลองเบิงเนาะเฮาก็จะได้อีกมุมหนึ่งของในประเทศลาวเฮาถ้าเข้าไปแขวงต่างๆเนาะบพราว่าจะไปทั Sign ้งหัวฟงสลีห the ัวพันอย่างนี้เนาะก็จะเห็นวิถีชีวิตของประชาชนในอีกแบบหนึ่งถ้าว่าเขามาหลวงพระบางก็จะเห็นแบบอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะว่าแม่นยุวาเฮาใช้ชีวิตที่ิชีวิตที่แบบว่าอาศัยกัธรรมชาตาเนาะแต่ว่าการดำรงชีวิตอาจจะมีความแตกต่างกันแล้วที่สําคัญก็คืออาหารทุกท่าน อาหารนี่จะมีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแข,ขวงนั่นๆเลยเนาะถ้าว่าเขาไปหลวงพ่อบางสิเขาก็จะกินอาหารที่เป็นหลวงพ่อบางจะเป็นอีกแบบหนึง่งถ้าเขาไปาเจลไปซิ่งขวางเนว่าเขาจะได้ปิ่นเจนนกแอนเนาะนกแอนตุ้มบ่เจลปลาบ้ามบ่อย่างประมาณนี้เนะาะแล้วก็จะมีอื่นๆอีกเนาะถ้าว่าเขามาญหลวงพ่อบางเขาะได้กินอ,อ้อหลามเจลบองจังสิเจลบองหนังเนาะนี่ก็คือจะเป็นอาหารขึ้นบ้านเลยก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียง ของนครหลงพระบางเนาะอันนี้ก็แมนลงมาแล้วเราก็จะได้ขี้เหือข้ามไปอีกในระยะหนึ่งเนะาะเหือก็จะเป็นเหือเล็กแบบนี้เลยสามารถบรรจุผู้คนนีได้กัจะประมาณ8คนหกเจคนนี่แต่ว่าขากลับมาสิเฮามี3คนหรือว่า4คนเนาะเพื่อนก็พากลับมาอันนั้นก็เพราะว่าเพื่อนเข้าคิ้วไว้แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการสร้างลายหับเนาะการ อุดหนุนปราชาชนในพื้นที่ให้มีรายได้ให้ประชาชนพื้นที่เนาะประกอบอาชีพอีกหนึ่งก็คือการบริการหับส่งหนักท่องเที่ยวแต่ว่าเส้นทางที่จากไปหาตาัดแ่นี่ข้าพเจ้าว่าไม่เส้นทางเสน้นนเดียวก็คือไส้เหงอไปเท่านั้นเนะาะโบคิดว่านาา่าจะโบสามารถไส้เป็นเส้นทางข้ามไปเลยดอกเนาะน่าจะเป็นการขี่เหงอไปเท่านั้นเองสําหรับไปหาตาัดแ่นี่สําหรับปีเข้า กาจะมีราคาสิบพันกีบเนาะแต่ว่าสถานที่เมนสะอาดหลายแล้วน้ำตกตาแซ่กะแมันเย็นแล้วก็สวยงามหลายเนาะหากว่าท่านใดสนใจเนาะที่จะเดินทางก็สามารถมาได้เด้อทุกคนใช้ระยะเวลาประมาณรวมๆแล้ววนะสามสิบนาทีหอดสถานที่แล้ววทีดีโอนี้เนาะทุกท่านก็จะเป็นเพียงการแนะนํเส้นทางที่จะมาหาตาแซนะ่เนาะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอ,อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัส สุดท้ายขอขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตามขอขอบใจทุกกำลังใจวิดีโอนี้อาจจะยาวเนาะเอาไว้พอกันใหมนในวิดีโอทัดไปว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งสถานที่เด็ดต